แพทริเซียเปิดให้เห็นชัดๆ ห้องของน้องเอลิเซีย น่ารักและอบอุ่นมาก ออกมาลืมตาดูโลกเพียงไม่กี่วันก็ขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยขวัญใจของแฟนๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวคนแรกของแพทริเซียกู๊ดกับสามีหนุ่มโน้ตวิเศษ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าถูกตกในความน่ารักน่าชังของหนูน้อยไปแบบจังๆ ล่าสุดแพทริเซียก็ได้เปิดให้เห็นห้องนอนของน้องเอลิเซียเป็นครั้งแรก โดยภายในห้องถูกเนรมิตให้ใช้วอลเปเปอร์สีสันสดใส มีเตียงนอนของสาวน้อยพร้อมเก้าอี้ข้างๆ ที่เอาไว้นั่งเฝ้าลูกได้ บวกกับอากาศถ่ายเทมองเห็นวิวจากตึกสูง ดูแล้วสบายตาสุดๆ และถึงแม้ห้องของน้องเอลิเซียจะไม่ได้ดูกว้างขวางมากเท่าไหร่ แต่กลับถูกออกแบบให้ดูน่ารักและลงตัวสุดๆ ที่สำคัญของใช้สอยเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ